ไวอยู่เพื่อให้ช้าลง ท่านจะเปรียบเทียบให้เหมือนกับคนป่วย นะให้คนป่วยที่ประคอง หรือเดินผ่าฝากหนามไปก็อาจจะช้าถ้าใครยังโยคีท่านใดยังไว ก็ลดความไวนั้นด้วยการเพิ่มต้นจิต ขึ้นอิริยาบถใหญ่บทย่อย เราก็คงจะทราบดีเพราะเข้าวันที่5ได้ดูการฉายสไลด์หรือโปรเจคเตอร์นั้นผ่านไปแล้ว การปฏิบัติอิริยาบถใหญ่ย่อยก็คงจะทราบดีแต่เพียงเพิ่มการกำหนดให้มากขึ้นเท่านั้น การปฏิบัติแต่ละครั้งอย่าคิดว่าเสียเปล่า ไม่เสียเปล่าท่านกำหนดแต่ละหนอละหนอเนี่ยมันย่นภพย่นชาติให้สั้นเข้ามา เรามีสติระลึกรู้ตัวทั่วพร้อมปัจจุบัน อารมณ์ของโลภะโทสะเข้าไหมล่ะสังเกตไหม บางท่านไปส่งอารมณ์ก็ยังถามบอกปฏิบัติไปแล้วได้อะไร ที่ถ้ากำหนดหนอหนอไม่ขาดสตินะท่านก็จะได้ อารมณ์ธรรมที่เป็นอกุศลก็จะไม่เข้ามาแทรกโลภะคดีโทสะก็ดีโมหะก็ดีไม่เข้ามาแทรก แต่ละหนอแต่ต้องให้อยู่กับปัจจุบันนะถ้ามีช่องว่างเขาก็จะเข้ามา เป็นธรรมดาของปุถุชน ที่จะต้อง เป็นผู้ที่ขาดสติยังสติไม่สมบูรณ์ เรายังพัฒนาตรงนี้ไม่สมบูรณ์ ก็ใช้ความเพียรพัฒนาขึ้นไปอาตาปีสัมปชาโนสติมาเพียรพยายามปฏิบัติไป เพื่อพัฒนาตรงนี้ให้ทันกับ อารมณ์ธรรมที่เป็นอกุศลก็มาแทรก ท่านกล่าวแต่ละหนอละหนอบางท่านก็จะเปรียบเทียบอุปมาเหมือน พิมพ์ดีด พิมพ์ดีดแต่ละป๊อกละป๊อกนะเป็นตัวตัวแล้วก็เป็นคำ เป็นประโยคเป็นลำดับไปก็สะสมไปเรื่อยๆท่านกำหนดขวาย่างหนอซ้ายย่างหนอขวาย่างหนอซ้ายย่างหนอ ตามอิริยาบถ และลำดับ ของระยะนั้น เปลี่ยนปรับไปตามนั้นท่านปัจจุบันนั้นอารมณ์ ไปดูเฉยๆก็โมหะมันจะเข้าส่วนมากอาจารย์ก็จะเน้นต้องบริกรรมใหม่ๆผู้ปฏิบัติ ต่อเนื่องนี่ต้องมีคำบริกรรมกำกับไว้สมมติบัญญัติตรงนั้น อย่างท่านกำหนดพองหนอยุบหนอก็ต้องกำหนดเรื่อยๆอย่าไปดูดูแล้วมันมีอารมณ์แทรกซ้อนเปลี่ยนมา ไม่กำหนดไม่บริกรรมนะโมหะมันเข้ามาแล้วปรุงแต่งขาดสติไป รับ อารมณ์ที่เปลี่ยนแปลงนั้นไป ก็ต้องอย่าขาด สำหรับผู้ปฏิบัติ แล้วการปฏิบัติแต่ละครั้ง ก็เราก็ได้สั่งสมไปเรื่อยๆเรื่อยๆไม่ให้ขาดสาย เหมือนน้ำหยดที่ได้หยดเนี่ย ยังเต็มภาชนะได้ที่เราลองไว้ บุญก็เช่นกัน เรากำหนดที่ละหนอละหนอเนี่ย แต่ละอิริยาบถเนี่ย เราก็สะสมเลยไปอ้าวชาตินี้ไม่สำเร็จ ชาติหน้าเรามีโอกาสมาเป็นมนุษย์อีกเราก็ต่อบุญนั้นอีกแล้วบุญนี้ก็ส่งผลไปต่อไปเป็นลำดับ ถ้าชาตินี้สำเร็จย่นภพย่นชาติได้ท่านก็ถือว่ามีบุญเก่ามา อดีตชาติได้บำเพ็ญบารมีมา หลายภพหลายชาติเป็นลำดับมา จนมาถึงได้รับพระธรรมคำสั่งสอนได้ศึกษาได้ปฏิบัติ ก็ได้เห็นแจ้งรู้จริงตรงนั้นเป็นลำดับไป ใน รูปนามขันธ์ห้าของเรานี่ปรากฏเกิดขึ้น เห็นการเกิดดับ เป็นลำดับไปขั้นต้นๆก็ต้องฝึกตรงนี้ เราก็จะเกิดความท้อถอย กันเป็นส่วนมากละ แต่ผู้ที่เขามีบุญวาสนาดีเขามาปรับบัติเล็กน้อยเวทนาหรือขันธมารอะไรต่างๆก็จะไม่ปรากฏเกิดขึ้น แล้วยิ่งผู้ที่สูงอายุเหมือนอย่างอาตมาเนี่ย มาปฏิบัติเอาตนอายุมากนะไม่ได้ปฏิบัติมาตั้งแต่บวชใหม่ๆหรอก มาจนอายุตั้งเข้าตั้ง พรรษา30มั้งถึงจะได้มาปฏิบัตินะแล้วสังขารแย่แหละ เริ่มโครงเครงตอนนั้นได้รับอุบัติเหตุนะ มีแต่เวทนาตอนนี้ก็มีเนี่ยที่นั่งอยู่เนี่ยมีแต่ฉันก็ปล่อยมัน บางครั้งไปก็โซเซไปเหมือนกัน เนี่ยเมื่อกี้ก็ลืมก่อนตนจะให้เจ้าหน้าที่ให้นั่งเก้าอี้มันสะดวกในการพับตอนล่างหน่อย เพราะได้รับอุบัติเหตุมา ก็ทำให้ สุขภาพเสียไป แต่ดี ได้มีโอกาสฟื้นขึ้นมาแล้วก็ปฏิบัติธรรมถ้าไม่งั้นก็ เสียดายเปล่าประโยชน์เหมือนกัน ฉะนั้นท่านมีโอกาสเนี่ยถึงจะมีวัยก็ต่อสู้ตรงนั้นรับรู้แล้วก็ปฏิบัติอย่างที่บอกไปพอเป็นพอได้พออยู่ พอเข้าใจแนว มีฐานเสริมตรงนั้น เนี่ยถ้าเรามาปฏิบัติเมื่อตอนอายุยัง มีกำลังแข็งแรงดีไม่ได้รับอุบัติเหตุ การปฏิบัติตรงนี้ไอ้การกระทบเสวยอารมณ์ทุกขเวทนาตรงนี้มันก็จะน้อย จะน้อยแล้วก็ปรับ การนั่งการยืนการเดินได้ดี รู้ทันปัจจุบันไม่มีอารมณ์ที่มาแทรก เนี่ยจังหวะช่วง อาตมาเองก็ยังปฏิบัติได้ที่หลังท่านพระอาจารย์สว่างโดยซ้ำพระอาจารย์สว่างพระอาจารย์ทองมั่นนี่ถึงจะเป็นน้องเป็นเด็กบวชที่หลังแต่เขาไปก่อน เห็นไหม มันไปติดอะภาระเขาเรียกว่าภาระเรียกว่าไอ้สัมภาระต่างๆหรือปริโภททั้งหลาย ที่ดึงเราให้ ไม่มีโอกาสมาถึงธรรม มาเห็นธรรม ขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าที่ ให้สาวกทั้งหลายปฏิบัติในแนว มันมีสองแนวนี่มีสมถะและก็วิปัสสนาใช่ไหม สมถะก็มีสมาธิ กับวิปัสสนาเนี่ยก็เลือกเอาแต่เมื่อมาเลือกตรงนี้แล้วปฏิบัติแล้วมันทันปัจจุบันได้ดีกว่า สมาธิ สมาธินี่ก็จะใช้อารมณ์เดียว วิปัสสนานี่ก็หลากหลายอารมณ์ที่ปรากฏอย่างที่ท่านได้พบแล้วนั่นแหละ ที่นั่งอยู่ แต่ต้องเข้าไปรู้กำหนดอารมณ์ที่ปรากฏเกิดขึ้น ต้องบริกรรมกำหนดอารมณ์ที่ซ้อนเข้ามาอารมณ์หลักนะ บางท่านยังมีปล่อยดูเฉยๆวางเฉยๆแต่ต้องกำหนดด้วย ที่มันปรากฏจิตรับรู้ปรุงแต่งเป็นจริงตรงนั้นก็กำหนดตรงนั้นแหละ เมื่อจะจางจะหายหรือไม่หายก็กลับมาที่หลักที่หลักของเรา เนี่ยการปฏิบัติถือว่าเราเป็นโชคดีกว่าอีกหลายๆชีวิตที่อยู่ ในโลกนี้ แล้วเราก็มาเลือกทางเดิน ทางเดินของเราก็จะไปสู่มรรคผลนิพพานเป็นลำดับ พระองค์ตรัสไว้แล้วที่ท่านประกาศอยู่เอกายโน อะไรทางเป็นเอกเป็นหนึ่งเอกายโนมัคโคเนี่ย ทาง สายเอกที่จะไป ตรงไปเลย แนวเนี้ยตรงไปเลย ถ้าสมถะก็อาจจะไปติดที่อื่นอีกหลายๆสิ่งที่ โยคีจะไปพบอีกเยอะของสมถะแนวนั้น อุปมาเมื่อเดินทางไปก็จะพบสิ่งที่ล่อ ให้ติดอยู่มี ถ้าไปแนวที่เรากำหนดสติปัฏฐานสี่เนี่ย เป็นแนวหนึ่งเป็นแนวเอกเป็นทางสายเอกที่ทำให้ผู้ปฏิบัติแล้ว จะถึง มรรคผลเป็นลำดับ มีการกำหนดอยู่ว่าปฏิบัติเท่าไหร่7 วัน 1 เดือน 7 ปีก็ต้องมีมรรคผลใดหนึ่ง แต่ต้องต่อเนื่องนะไม่ใช่กำหนดอย่างเนี้ยจบโครงการแล้วก็ไปพักซะก่อนไปทำงานไปประกอบอาชีพซะก่อนไปทำงานหนักๆซะก่อน แล้วกลับมาเป็นใหม่ๆปฏิบัติใหม่ก็เริ่มต้นใหม่ พัฒนาใหม่กำหนดใหม่ แต่ท่านที่ ปฏิบัติอยู่เรื่อยๆรักษาอารมณ์อยู่เรื่อยๆถึงจะหมดโครงการไปปฏิบัติที่บ้านเพราะที่บ้านภาระหมดแล้วมีน้อยลงไม่มาก ภาระ น้อย ก็สามารถกำหนดต่อเนื่องได้เรื่อยๆก็มีแนวอยู่รับรองไว้ว่าถ้าท่านปฏิบัติต่อเนื่องจริงๆปฏิบัติในแนวนี้ก็จะไป สู่ทางมรรคผลไหว ฉะนั้นการปฏิบัติก็อย่าไปท้อถอยถ้ามีอารมณ์อะไรมาแทรก เกิดขึ้น ทำให้เราท้อถอย ไม่จบโครงการอะไรอย่างเงี้ยถ้าไปเจอเขาพยายามเอาอารมณ์ต่างๆมาช่วยตรงนั้นกำหนดตรงนั้น ที่มันผลักดันเราออกนะ ก็เรียกว่าทำมันกั้นจิตไม่ให้บรรลุความดี